ระบบ Inventory Control IC Data Entry หน้าต่างรับคืนจากการเบิก สำหรับหน้าต่างรับคืนจากการเบิกนั้นนะคะ จะใช้ในกรณีที่มีการรับคืนสินค้าจากการเบิกใช้หรือเบิกผลิตต่างๆนะคะ เมื่อมีการเบิกไปแล้วใช้ไม่หมด และมีการนำกลับเข้ามานะคะ ก็จะใช้หน้าต่างรับคืนจากการเบิกเป็นตัวบันทึกข้อมูลค่ะสำหรับรายการเอกสารนะคะ ก็สามารถเลือกให้ตรงกับตอนที่เราเบิกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นรายการรับคืนเบิกผลิตนะคะ เลขที่เอกสารสามารถคลิกที่รูปคนวิ่งได้เลยค่ะ ส่วนวันที่เอกสารก็จะเป็นวันที่ปัจจุบันที่เรามีการบันทึกข้อมูลนะคะ ถัดมานะคะช่องหมายเหตุอาจจะมีการบันทึกรายละเอียดเพิ่มเติมลงไปว่ารับคืนจากการเบิกผลิต เนื่องจากมีของเหลือจากการทำรายการผลิตต่างๆนะคะ ก็อธิบายรายการไปได้เลยนะคะ ผู้บันทึกก็จะแสดงชื่อผู้บันทึกข้อมูลให้นะคะสำหรับรหัสแผนกและรหัสจ็อบก็จะทำการระบุเอาไว้เพื่อเอาไว้ดู report นะคะว่ามีการรับคืนจากการเบิกเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่บ้างในแผนกนี้จ็อบงานนี้นะคะ ก็คลิกลูกศรลงมาเพื่อทำการเลือกได้เลยค่ะ ถัดมานะคะรายการสินค้ากรณีที่มีการบันทึกรายการเบิกไปแล้ว และของเหลือจากการเบิก เราไม่ต้องคีย์รายการใหม่นะคะ ใช้วิธีการกดที่ปุ่ม IC list เพื่อเป็นการ reference เอกสารจากหน้าต่างใบเบิกมาได้เลยค่ะ หลังจากที่เรา reference เอกสารมาแล้วนะคะ รายละเอียดที่โชว์นั้นจะเป็นรายละเอียดเมื่อมีการบันทึกเบิกที่ผ่านมานะคะ แต่หากว่ามีการรับคืนแค่บางส่วน หรือบางรหัสสินค้า เราก็จะให้คงเหลือไว้เฉพาะรหัสที่เราจะรับคืนค่ะ ยกตัวอย่างเช่นกรณีนี้นะคะ มีเบิกรายการสินค้าทั้งหมด 3 รายการ แต่ว่าจะมีการคืนแค่รายการแรกรายการเดียวนะคะ วิธีการบันทึกก็จะทำการลบที่ไม่เกี่ยวข้อง หรือลบรายการที่ไม่ได้มีการรับคืนออกไปนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูที่ช่องจำนวนบ้างนะคะ ตอนที่เราเบิกนั้นนะคะ เบิกไปเป็นจำนวน 12 กิโลกรัมนะคะ แต่มีการเบิกออกไปแล้วเนี่ยมีผลิตไปแค่ 10 ส่วน 2 กิโลเนี่ยเป็นคงเหลือ เราจะรับกลับเข้ามาในคลังนะคะ เพราะฉะนั้นในช่องจำนวนเราจะใส่เฉพาะจำนวนที่รับคืนเท่านั้นนะคะ เราก็บันทึกเฉพาะจำนวนที่รับคืนกลับมานะคะ ส่วนต้นทุนต่อหน่วยระบบก็จะแสดงตามเอกสารที่มีการบันทึกเบิกไปก่อนหน้านี้ค่ะ ถัดมานะคะในแท็บ description ก็สามารถบันทึกรายละเอียดเพิ่มเติมลงไปได้เลยนะคะ แต่ถ้ามีการ reference เอกสารจากบันทึกเบิกมา รายละเอียดหมายเหตุก็จะติดมาด้วยนะคะ เมื่อตรวจสอบข้อมูลรายการต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ หลังจากที่เราทำรายการรับคืนจากการเบิกแล้วนะคะ สต็อกก็จะเด้งกลับเข้ามาในคลังให้อัตโนมัติค่ะ